เตรียมปั้นคันแทนารออีกรอบลุ้นฝนหนักแรงขึ้นปลายเดือนนี้เตรียมตัวหย่อมความอากาศต่ำวิ่งตามแนวร่องมรสุมทำฝนตกหนักบางพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนในช่วงเย็นคืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักและหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่แนวโน้มฝนหลังจากจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในวันนี้ สิบสามถึงสิบเจ็ด กันยายนก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่แต่จะเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตั้งแต่ สิบแปด กันยายนจนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่จะมีในด้านของหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรงที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้นะครับและในด้านของหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรงลูกนี้จะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยหรือเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยส่วนโมเดลมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันนะครับขอให้ติดตามในด้านของหย่อมความอากาศต่ำลูกนี้อย่างใกล้ชิดแต่ตอนนี้ยังไม่ก่อตัวนะครับใกล้วันค่อยมาดูโมเดลกันอีกครั้งนะครับว่าหย่อมความอากาศต่ำลูกนี้จะสามารถก่อตัวได้หรือไม่หรือพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้หรือไม่นะครับก็ต้องมารอติดตามชมกันต่อสำหรับบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังรอน้ำรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรมอยู่ ก็จะเป็นผลดีนะครับตั้งแต่ในช่วง ยี่สิบสี่ กันยายนจนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับปลายเดือนนี้ว่าจะมีด้านของฝนตกชุกเข้ามาอีกรอบนะครับฝนตกชุกหนาแน่นฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่จากอิทธิพลแนวร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างที่ยังขาดแคลนน้ำอยู่ในช่วงนี้ก็เตรียมตัวนะครับเตรียมปั้นคันแทนารอฝนที่จะมีในด้านของฝนตกหนักตกแรงเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ในช่วงนี้ที่มีฝนตกน้อยอยู่ในขณะนี้นะครับหลายพื้นที่เลยเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ขอให้ได้รับฝนกันนะครับจากในด้านของการเคลื่อนตัวของแนวหย่อมความอากาศต่ำตามแนวร่องมรสุมที่จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามานะครับในช่วงปลายเดือนนี้หลังจาก ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวมันจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนจะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกาสิบสาม กันยายน นครสวรรค์ สองมิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา สองจุดแปด สวนผึ้ง สามจุดหนึ่ง สุราษฎร์ธานี หนึ่งจุดสาม และบ้านนาสาร หกจุดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามาเร็วเปลี่ยนฝนเน้นบริเวณพื้นที่ อุดรธานี สี่จุดสี่ น้ำโสม ห้าจุดสี่ เวียงจันทร์ หนึ่ง พรเจริญ หก บ้านนาคำ ห้าจุดหนึ่ง หนึ่ง ชุมแพ เจ็ด ขอนแก่น สองจุดหก บ้านไผ่ สามจุดหก ชัยภูมิ สี่จุดห้า บัวใหญ่ สองจุดหนึ่ง บำเหน็จนรงค์ แปด นครราชสีมา เจ็ดจุดหนึ่ง ปากช่อง แปดจุดสอง คอนบุรี สี่จุดห้า โนนดินแดง สองจุดแปด นางรอง สามจุดสี่ สระแก้ว แปดจุดห้า ตาพระยา สิบจุดสอง คลองหาด แปดจุดแปด สอยดาว ห้าจุดหก ปราจีนบุรี สี่จุดแปด สะโบด เจ็ดจุดหนึ่ง หนองบัว หนึ่งจุดแปด นครสวรรค์ หนึ่งจุดเจ็ด หนองไผ่ สามจุดห้า เที่ยงคืน สิบสี่ กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ลี้ เก้า พิษณุโลก เจ็ดจุดสาม พิจิตร เจ็ด หนองไผ่ หก หนองบัว สามจุดห้า นครสวรรค์ สี่จุดสาม ชัยภูมิ ห้าจุดสาม บำเหน็จนรงค์ สี่จุดห้า กรุงเทพมหานคร ห้าจุดหก ฉะเชิงเทรา แปด ชลบุรี สามจุดเจ็ด พัทยา เจ็ดจุดสอง ระยอง สี่จุดหก สามนาฬิกาสิบสี่ กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ปัว ห้า ชัยบุรี สองจุดหก งาว สองจุดแปด อุตรดิตถ์ สามจุดสอง เชียงราย ห้าจุดสาม ท่าขี้เหล็ก เจ็ดจุดหนึ่ง อุบลราชธานี เจ็ดจุดหนึ่ง ปากเซ แปดจุดแปด หกนาฬิกาสิบสี่ กันยายน จันทบุรี หนึ่ง ตราด แปดจุดสอง อุบลราชธานี สามจุดหนึ่ง เชียงราย หนึ่งจุดเจ็ด หลังจากนั้นก็ยังคงมีตกนะครับ ปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลงบ้างจะเริ่มอีกครั้งในช่วงบ่าย สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบสามถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรธานี หนองบัวลำพู บึงกาฬและหนองคาย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาครและสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละหกสิบ ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ